มื้อนี้วันที่ 20 มื้อนี้วันที่ 20 มันวันอาทิตย์มื้อนี้ 20 21 22 23 21 22 23 24 25 26 อีก 5-6 มื้อก็บุญกฐิน อยู่บ้าน อยู่ในบ้านนะ บ้านข้อยนะ บ้านของข้อย บ้านที่ข้อยอยู่ ข้อยยังบ่ได้ย้ายไปพังโคน ย้ายไปทางใหม่อยู่ ถืกลอตเตอรี่แล้วข้อยจั่งย้ายหนี ตอนนี้ข้อยยังอยู่บ้านอันเก่าอยู่ คันข้อยรวยข้อยย้ายหนีทันทีเลย แต่บุญกฐินนะ วันที่ 26 เขาว่ามีอันหยังบุ หมอลำซิ่งบ่ <laughs> หมอลำซิ่งกลางคืน แต่ข้อยบ่ไป กลางคืนข้อยเซาแล้ว หมอลำซิ่งบ่เข้าท่า แต่ยามกลางเว็นมีหยังบุ ก็สิมีอันสอยดาวเนี่ยแหละล่ะ สอยดาวนะ ไปสอยดาวอยู่วะ เขาเจ้ามีของหลาย สอย ให้สอยหลายอยู่ ตู้เย็นพัดลมเนี่ยหลายอยู่นะ พัดลม ส่วนมากมีแต่พัดลม ของสอยดาวหลายอยู่ บัตรละ 20 บาท ไปจักอัน 100 ไปเก็บไว้อยู่เงินเอาไว้สอยดาว <laughs> 100 เลย คันมีดวงดีก็ได้ ได้พัดลมเนี่ย ที่แนวคักๆ นะ มีเบิดแล้ว สอยดาว หลายอยู่ คันดวงดีโชคมันหมานก็ ห่วย เอาจัก 100 สิ สอยดาวจักห้าบัตรนะ ข้อยย้านได้เทิงกันห้าบัตรเลย <laughs> ห่วย ก็ว่าเขาเจ้าจนเงินข้อยพู้นแหล้ว โชคดีหลาย ดวงดีหลาย ได้ห้าบัตร เอาบ่หลาย ข้อยเอาแต่พัดลม ได้แต่พัดลม มันร้อน แต่อยู่เฮือนก็มีอยู่สองอัน เอามาอีก กันไว้ มันโดนเดี๋ยวมันก็ฮ้าง ควันหอมๆ จักหน่อยใบพัดก็บ่หมุน สอยดาว ไปแต่สอยดาวยามเว็นก็พอแล้ว บัดนี้กลับมาเลย กลับมา นอน เหล้าก็บ่กินแล้ว บ่ไหว กินแต่มื้อนั้นเกือบตาย เซาแล้วบ่เอา เลิกแล้ว แต่ก็สิกินอยู่แหละ คันหิวก็สิกินอยู่ มื้อนี้อีก 5-6 มื้อ วันที่ 26 แต่ก็บ่แน่คือ 27 หรือ 28 บ่รู้ นี่แหละประมาณ 3 มื้อ ถ้าเบิ่งฟังเบิ่งก่อน แต่แน่ก็ 26 26 25 ก็มื้อโฮมบ่ 26 มื้องาน เอ้ย 26 มื้อโฮม 26 มื้องานดี ยามตอนแลงก็หนังนะ เออ ยามตอนแลงก็หมอลำซิ่ง เต้นห้างมันก็บ่เซาแล้ว ข้อยบ่ไหว เฒ่าหลายแล้ว ไปได้สอยดาวพอ ได้บ่ได้ก็หนีมาเลยจักกัน 100 สอยดาวพอ ได้พัดลมจักสองสามตัวพอ <laughs> พัดลมตัวใหญ่แน่ ยามร้อนมันร้อน ต้องเปิดพัดลม ขาดพัดลมบ่ได้ยามร้อน นอนยามคืน โอ้ย นอนบ่หลับ คันมีพัดลมนี่ว่ามันบวกป่วย <laughs> นอนก็บ่หลับ 100 ลงทุน 100 ได้พัดลมจักอันก็เอา สองสามตัวก็พอ มีหลายอยู่ของสอยดาว จักเขาเอาไปทำบุญหลายอยู่ ข้าวสารอาหารแห้งแหน่ก็มี ข้าวสารสอบก็มี บ่อึด เขาเอาไปเฮ็ดโรงทานนะ เขาเอาไปสอยดาว ข้าวสารเป็นสอบ <laughs> ผู้บางคนเอาข้าวเปียกก็มี ข้าวเปียกเลย ข้าวมีนะ ไปสอยดาว หลายคือหยัง พอแล้วบัดนี้ ตาเสียบๆ ไปนอน